กลับมาอยู่ในเบรกสุดท้ายกับเรานะครับผมกับรายการ KPN Live สด แสบ ซี๊ด ติดขอบจอนั่นเอง อย่างที่เราเมาส์กันในเบรกที่แล้วนะครับ เบรกนี้ถือว่าเป็นความพิเศษอีกหนึ่งอย่างที่เราจะกลับมาดูย้อนประมวลภาพเก่ากันสมัยตอนที่เพียวกับเฟืองนะครับเขาเป็นเด็กผู้เข้าประกวดกันอยู่ว่าเขาจะขึ้นมา battle กับใครอะไรยังไงกันบ้างนะใช่ไหม
อืม
มา
มา
เรา
ฝั่งตัวแม่ก่อน
คนแรกสีแดงของเรานะฮะ
ใช่แล้วนี่
guest ของเราก็ตัวแม่เหมือนกัน
เพียวคะ ขึ้นกับเจ๊คิม
ปีนั้นกับ เจ๊คิม
ใช่ครับพี่เจนนิเฟอร์คิมครับ
เออ ค่ะเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยโดนด่าครับโดนด่าในอินเทอร์เน็ต
จริงเหรอครับ
จริงเหรอ
เยอะมากว่าเราจะไปกินหัวพี่คิมอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยทำไมยังไง
หมายถึงว่าเราอ้าปากในกว้างขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ประมาณนั้น
จริงเหรอ
<laughs> ก็คือตอนนั้นนี่ทำ
นี่ภาพมาแล้วภาพมาแล้ว
เนี่ยทำผมทรงเดียวกันเลยครับพี่คิม
ผมทรงเดียวกันเลยน่ารัก
อุ้ยอายจังเลยอ่ะ
เออ
อยากเห็นหน้าเพียวนี่ไง
เออ
เฮ้ยแต่ปีนี้ผมก็ดูคุณประกวดอยู่นะผมจำได้
เออผมทรงเดียวกันเลยคือเขาตั้งใจปะ
น่าจะใช่ครับ
คงจะจงใจ ไม่งั้นพี่คิมคงไม่ออกมาแบบนี้
เออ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 
อ๋อแบบ
นี่
โอ้ยชุดไม่ไหวมาก
เออ รู้สึกยังไงบ้างคะเราได้ขึ้นมาแบบว่า featuring กับรุ่นใหญ่ของประเทศเลยนะ
อุ้ยตอนนั้นคือกดดันที่สุดในชีวิตแล้วครับไม่เคยทำอะไรที่แบบว่ากดดันขนาดนั้นมาก่อนก็คืออยู่ก่อนจะขึ้นไฮดรอลิกมานี่แบบร้องไห้ครับ
จริงเหรอ
เหรอครับ
ตื่นเต้นจริงๆ
ก่อนร้องเลยร้องไห้เลยครับ
ก่อนจะร้องนี่แหละครับ
โอ้
แต่ว่ากดดันมากใช่ไหม
โอ้แล้วอย่างนี้เรามีวิธีการจัดการกับความกดดันของเรายัง
กดดัน
อืมเราควบคุม
เพียวเหรอครับ
อืม
เพียวจากที่ฐานอ่ะ
อ๋อพระเจ้า
ครับ
ขอพรไว้ก่อนอย่าง
ครับใช่
ใช่ครับ
นี้ใช่ไหม
อืม แล้วอย่างนี้พี่เจนนิเฟอร์คิมเขาได้มีแบบแนะนำเทคนิคการร้องหรือว่าแบบการ
ค่ะ
on stage เรายังไงบ้างป่ะครับ
ตอนซ้อมพี่คิมก็ให้คำแนะนำเยอะเหมือนกันครับก็คือแบบว่าให้เป็นตัวเองอ่ะให้ร้องอย่างที่อยากจะร้องอะครับ
อืม เราอยากร้องอะไรเราก็ร้องไปเลยไม่ต้องเกรงใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ แต่วันนั้นน่าจะแบบว่าล้นมาก
ใส่เยอะอะไรเงี้ยครับเทคนิคเยอะแพรว
ใช่ครับ
เฮ้ยแต่เราว่าโอเคมากเลยนะ
ๆอือหือพี่คิมมองหน้าเลย
เออ
แกเมื่อไหร่จะหยุดหรือเปล่า
สายตา
ไปดูเรื่องเถอะ
เขามองแบบชื่นชมอะ
นี่ อ่ะอันนี้นะคะเป็นตัวอย่างของฝั่งสีแดง
เย้ตบมือหน่อย
นะเป็นรุ่นพี่ฝั่งสีแดงนะคะกับเพียวแล้วก็พี่เจนนิเฟอร์คิม
พี่ ครับผม
แต่ว่าต่อมานี่ดีกว่าอันนี้เนี่ยเราอยากจะเรียกว่าสาวมหัศจรรย์เลยนะเพราะว่าคือเป็นการรวบสองเพลง
ครับ สองเพลงก็แบบเมเล่กันใช่ไหม
มาโชว์เดียวใช่แล้วเออเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อนั่นคือเพลงของไต้ฝุ่นเพลง
ใช
ใช่เพลง่หนึ่งแล้วก็อีกเพลงเป็นคนใจง่าย
หนึ่ง มันจะง่ายอืม
ค่ะ
ก็ คือตอนแรกที่ฟังเพลงก็คือมันแบ่งท่อนแล้วก็แบบสลับสลับกันไปมาระหว่าง
ครับ
อ๋อ
เพลงคนน่ารักหักอกได้กับเพลงคนใจง่าย
อืมอืม
ก็แบบแอบมึน
อ๋อเห
สับสน
งงไปเหมือน
รอ
ใช่ไหมว่าตอนนี้ต่อไปเพลง
กันว่า
คือเขาเอาสอง
อะไร
ท่อนไหนยังไง
เพลงมารวมกันเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
มารวมกันแล้วก็แบบ ซอยค่อนข้างละเอียดแบบสับเป็นท่อนท่อนท่อนแบบเพลงนี้เพลง
ใช่ค่ะ ใช่เหมือนเป็นเพลง
โอ้
หนึ่งเพลงใช่แบบปนรวม
เดียวกันไปเลยอะค่ะ
อ๋อ
กันใช่จำได้ปีนั้นดูอยู่
รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกยังไงก็
มึน
เพลง
เดียวเท่านั้น
มึนค่ะ
แรกๆก็มึนแต่ว่าแบบก็โอเคคือไต้ฝุ่นช่วยเยอะมากแบบว่า
ค่ะ
เวลาอยู่บนเวทีอย่างเงี้ยเขาจะช่วยแบบบิวส่งอารมณ์พอเอาไมค์ออกจากปากปุ๊บจะได้ยินเสียงไต้ฝุ่นแบบเออเออ
อืม
เออเอาจริงเหรอ
เออเอออย่างเงี้ยตลอด
อ๋อเขา cheer up
เวลา
จริงเหรอ
ตลอดเวลาใช่ไหม
แล้วตอนนี้ไต้ฝุ่นก็จะเนี่ย
นี่ เออเออใช่ดีเออดีเพื่อนเออใช่ดีเพื่อน
เออ อืม อืม เออ
เออเออเออ
เออ
เอ
เออ
เอออย่างเงี้ย
อ
เอาเออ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 
ที่เห็นปากไต้ฝุ่นกับท้องเพเยอเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคือเขามา
นึกว่าดูมวย
cheer up อยู่
กำลัง cheer up อยู่
เฮ้ยเต้นเฮ้ย
เออใช่
แต่ถือว่าจริงๆแล้วเพลงนี้เป็นเพลงผู้ชายคีย์ผู้ชายเสียงผู้หญิงก็ต้องแบบต้องสูงปี๊ดเลยเหมือนกันเนอะใช่ไหมลำบากไหมครับตอนนั้น
ก็จะใช่ค่ะ ก็
ชุดสวยอ่ะ
นิดนึง อยากใส่ใช่ไหมคะ
อยากใส่ เที่ยวกัดปากเลยครับ
แล้วเหนื่อยไหมคะเพราะว่าเราต้องเต้นด้วยร้องด้วย
อ่า
เหนื่อยแต่เหนื่อยทุก week อยู่แล้ว
อ๋อ
เพราะว่าตั้งแต่ week แรกยัน week dance ก็คือเต้นหนักมากทุก week ค่ะ
อืม นี่ แล้วโชว์ครั้งนั้นเนี่ยเราได้ feedback กลับมาว่าไงบ้างคะ
ครับ
ก็ดีค่ะเพราะว่าปกติ week แรกๆก็จะโดน จิกกัดด่าจากกรรมการค่อนข้างเยอะ
อ๋อ
พอมา week นี้ก็เป็น week ที่ชมว่าดีขึ้นดีกว่าทุก week ที่ผ่านมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วก็
อาจจะด้วยเพราะเนี่ยมีไต้ฝุ่นมาช่วยด้วย
ค่ะ
ค่ะ
นอกจากที่ไต้ฝุ่นจะอยู่บนเวทีแล้วเขาก็มีเจ้าของเพลงอีกหนึ่งเพลงที่เขาก็นั่งรอดูอยู่
ใช่ค่ะ
อ๋อใช่
ข้างล่างก็คือพี่ไอซ์
ใช่
พี่ไอซ์ซันยูพี่
ใช่ค่ะ
พี่ไอซ์ก็มาด้วยรู้สึกยังไงคะกดดันหนักกว่าเดิมไหม
ใช่ค่ะ กดดัน <laughs> ว่าแบบเจ้าของเพลงเขาอยู่ตรงนี้เขาจะรู้สึกยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็เต็มที่ทำเต็มที่ที่สุดเหมือนกับตอนซ้อมอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ก็ ถือว่าโอเคก็พอใจกับวีคนี้อยู่
นี่
ดีครับดีครับ
แต่เขาดูแบบนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่
มาตัวนี้นี่ไอซ์มาแล้วเห็นไหมเขายิ้มนะเขาปลื้มเออเขาบอก
นั่งอมยิ้มอยู่ตลอดเวลา
ทำเพลงของเขาได้แบบใช้ได้เลยแหละ
เออ นี่ เฮ้ยเราว่ามันเป็นเคมีที่ลงตัวนะเราชอบนะ
เอ้ย
คือแบบว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นโชว์ที่ไม่จำเป็นต้องมีแดนเซอร์เลยนะคือแบบเขาสองคนสามารถแบบเอาคนดูอยู่มากจริง
ดูเหมาะกัน เออ
ก็คนมันใจง่าย ก็เลยชอบคนง่าย อย่าเลยเธอฉันว่า อย่าทำให้ฉั
นี
ๆฝุ่นนี่ก็แบบว่าขาแดนซ์กระจายอยู่แล้วนะครับของฝั่ง
่
ใช่
ผู้ชายเพื่อนก็
ใช่ฝุ่น
เขาเต้นเก
แน่นอนนะครับฝั่
เต้นเก่งม
่ง
งผู้หญิงก็ไม่ยอมเหมือนกัน
าก นะ
นี่นะคะ
นี่
โอ้โห
เออ
เพียวถึงกับหมั่นไส้
อย่างนี้ดีกว่า
ขนาดนั้นทุกคนคงกำลังแบบเยื้อง
เราได้แบบเห็นคลิปกันทั้งสองฝั่งแล้ว
ครับ
เอาให้เพียววิจารณ์เขานิดนึงนอกจากเรื่องชุดที่เราอยากใส่ละ เรามีอะไรที่อยากจะวิจารณ์เขาบ้างไหม
เออ ก็น่ารักดีครับสองคนเต้นได้น่ารักแล้วก็ร้องได้โอเคครับ
เออโอ้ยนี่เขาชมเพราะว่าเดี๋ยวเฟืองเขาจะต้องมาบัฟกลับไงเฟืองคะ
อ่า
โชว์ของเขาว่ายังไงบ้างคะจากที่เราดู
เออ
ก็อลังการนะแต่แบบ
อือหือ
นะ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 
แอบ ถึงจะแบบแอบกังวลนิดนึงว่าเดินมาใกล้ๆกันแล้วผมจะมีปัญหา
นะ โอ้ยมีการแซวด้วยจ้า
โอเค
เดี๋ยวแบบดึงหัวออกมา
เรา
เออ
กันไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
เออไว้ไม่ได้
เออ
แต่ชอบตั้งแต่ตอนที่ดูประกวดแล้ว
ค่ะ
อือหือ
ใช่ก็เขาเก่ง
นี่
อื
ก็เขาก็เป็นตัวแม่เลย
ม
ใช่คือแบบเรื่องเสียงเราก็โอเคยอมรับ
เนาะ โชว์เขาก็โอเค ทำไมคุณต้องทำหน้าอย่างนั้นนะคะ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้
อ่ะ
ผมรู้สึกว่าคนเหมือนมีอะไรในใจไม่กล้าพูดออกมาต่อหน้ากล้องเลยครับ
เหมือนมันมีอะไรเดี๋ยวไว้จบรายการเนาะเดี๋ยวเราค่อยคุยกันเนาะ
ได้ครับ
นี่คือแบบใต้คอนี่คือมีปืนละ
กอดก่อนแล้วกอดหมอนอ่ะ
ตอนนี้เพียวแบบว่านั่งแบบใจเย็นไว้ใจเย็นไว้อย่างนี้เลย
แซวเล่นนะ
อืม
เฮ้ย อันนี้ก็ถามเพียวนิดนึง
ค่ะ
ครับ
ถือว่าตอนปีเพียวเนี่ยเพียวเป็นตัวแทนของสีแดงที่ว่าได้แชมป์ KPN Award
อืม
แล้วผ่านมาจากนั้น3 ปีเลยแหละที่ว่าแชมป์ก็กลับมาอยู่ในฝั่งสีน้ำเงิน
ค่ะ
แล้วคุณคิดว่าปีนี้สีแดงของคุณเนี่ยจะกลับมาครองบัลลังก์แชมป์อีกทีได้ไหมครับ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนไทยแล้วล่ะครับเพราะว่า
อ่า
week นั้นเป็น week มี week หนึ่งที่น้องลูกตาร้องและร้องดีมาก
อือหือจริง
ใช่ใช่
แล้วเวทีนี้ลุกเป็นไฟกรรมการ
ครับผม
ชดมาชดมา
แทบจะลุกขึ้นมา standing ovation ได้3 ชั่วโมงครึ่งแต่คนไทยไม่โหวต
ใช่
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนไทยแล้วครับถ้าคนไทยโหวตสีแดงก็จะได้ชนะ
จริง
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็แต่สำหรับเพียวก็มีความหวังว่าอยากจะให้สีแดงขึ้นมาเพราะว่าพวกเราเป็นนักร้องครับเราไม่ใช่นางแบบหรือว่าอะไรที่จะมาแบบว่าให้ใช้ร่างกายในการ
อ่า อาจจะ
อะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบว่าออกแบบ แค่เนี้ยเราก็แบบดูสง่าอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนก็ต้องหันมามองที่เรา
ครับผม
ใช่
ใช่ไหม
ดูเฟืองทำหน้า เฟืองครับแล้วคุณคิดว่ายังไงสีน้ำเงินของเราปีนี้จะต้องได้แชมป์อีกทีแน่นอนไหมสี่สมัยติดไหม
ค่ะ
แน่นอนอ่ะเราว่าใช่เราว่าก็ยังใช่คือ
นะค่อนข้างใช่นะ
สำหรับเฟืองนะเฟืองว่าคำว่านักร้องยอดเยี่ยมอ่ะมันไม่ใช่แค่ร้องเพลงดีร้องเพลงเก่ง
ค่ะ
อืม
มันต้องประกอบด้วยอะไรหลายๆอย่างแล้วยิ่งแบบยุคสมัยเนี้ยมันเปลี่ยนไปลองคิดดูง่ายๆก็ได้ว่าศิลปินสมัยเนี้ยไม่ว่าจะคนจะศิลปินไทยเกาหลี
อืม
ที่เราแบบติ่งๆกันอ่ะ
ครับ
ติ่งว่ะ
เออ
อ่า
เขาเสียงดีหรือว่าเขาหน้าตาดีคะ
อ่าผมอยากให้ท่านผู้ชมเห็นหน้าเพียวตอนนี้จังเลยพอดีเขาพูดมาจาก
นี่
เพียวนั่งแบบ
อย่านะอย่าชี้ อย่างนี้ดีกว่าให้สองคนลองทายกันดูเล่นๆหรือว่ามีตัวเลือกในใจไหมคะว่าน้องคนไหนื
อ ม
ของฝั่งสีตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ที่ปีนี้ คว้าแน่ๆเลยแชมป์
โห
เพราะว่าใกล้
น้องลูก
โห
จะหมดแล้วอ่ะลูกเลือกหน่อย
น้องลูกตาลครับเพราะว่าได้คู่น้องลูกตาลก็ต้อง
อ๋อจ้
อ่า
อวยน้องเขา
า อ๋อ
โอเค
นี่คือเหตุผล
นี่คือเหตุผล
โอเคของคุณครับเพื่อง
ฝั่งไหนก็คงลูกเกดสินะ
เอาแบบว่า
พูดเลยเหรอ
ง่ายๆอย่างนี้ใช่ไหม
อุ้ยพูดยากมากเลยอะ
เพราะว่ามันต้องแบ่งสีใช่ไหม
ว่าเพราะเราไม่หรอกเพราะว่าเรารู้สึกว่า
หรือว่าเชียร์หลายคน
สีน้ำเงินเนี่ยเป็นไปได้ทุกคน อืม จริงๆ
โอ้โหมั่นใจมาก
ทำไมหน้าดูเพลียมากเลย
โอเค สุดท้ายฝากถึงโชว์วันเสาร์นี้หน่อยครับให้ทุกคน
จริง
ค่ะ
ติดตามกับ KPN Award ครั้งนี้หน่อย
ๆ
ใครก็ได้ใครก็ได้คนละประโยคสอง
เพียวเลยค่ะ
ก็วันเสาร์นี้นะครับเพียวร้องกับร้องลูกตาลนะครับอย่าลืมติดตามชมพวกเรานะครับช่อง
ประโยคก็ได้
9 Modern Night TV เวลา 5 ทุ่มนะครับ
ครับผมถูกต้อง
เฟือง
เรื่องครับฝากหน่อยฮะ
ค่ะก็ฝาก Week Be My Guest นี้นะคะ เฟืองกับน้องลูกเกดค่ะ ก็จะมีโชว์แซ่บๆมาฝากทุกคน รวมถึงจากทั้ง The Star ด้วย AF ด้วย
อือฮึ
อือหือ
รับรองว่าสนุกแล้วก็อลังการแน่นอนค่ะ ห้ามพลาดค่ะ
อื
นี่นะต้องบอ
ม
ต้อง
กว่าถือว่าเป็นเวทีเดียวนะคะในประเทศไทยของเราเลยที่สามารถไปรวบรวมเอาศิลปินที่มาจากเวทีการประกวดของประเทศไทยทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็น The Star หรือว่า AF นะคะมารวม Battle กับ
ครับ
KPN ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
ถูกต้องที่สุด
นะ
เดี๋ยวขอย้ำอีกนิดนึงดีกว่าเดี๋ยวเผื่อท่านผู้ชมจะลืมกันคือวันเสาร์นี้นะครับเวลาจะเปลี่ยนมันเป็นเวลา5
ค่ะ
ทุ่มเพราะว่าตอน3
ค่ะ
ทุ่มครึ่งจะมีการถ่ายทอดสด แล้วฟุตบอลใช่ก็เลยอาจจะมีการเลื่อนแต่ว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมคนไหนที่อยากจะไปชมที่ฮอลล์สดๆก็ยังเป็นเวลาเดิมนะครับผมก็คือสามารถไปชมกันได้แบบสดๆติดขอบเวทีกันเลยหรือคนไหนยังไม่มีบัตรนะครับก็พิมพ์ตัว
ฟุตบอล ใช่ ค่ะ ใช่
T นะครับผมแล้วก็ส่งไปที่ 4111955 นะครับผมท่านก็จะได้บัตรเข้าไปชมนะครับดูโชว์สุดอลังการแล้วก็สามารถอาจจะได้ร่วมรุ้นเป็นหนึ่งในที่เป็นผู้
100
โหวต
VIP
100 โหวต VIP ถูกต้องครับผม
ใช่แล้วนะคะแล้วก็อย่าลืมนะเหมือนกับที่เพียวบอกว่าอยู่ที่คนไทยแล้วล่ะว่า
ครับ
ใช่
น้องๆเนี่ยจะได้เป็นแชมป์หรือเปล่านะคะหรือว่าจะต้องตกรอบในช่วงของสัปดาห์ Be My Guest แบบนี้นะคะโหวตเข้ามาได้เลยนะคะพิมพ์ KPN ค่ะเว้นวรรคตามด้วยหมายเลข1ถึง10นะคะแล้วก็ส่งมาที่ 4111955 ค่ะ
ถูกต้องครับผมและก็สำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้คือเราพบของเกรซฝั่ง
ค่ะ
KPN ไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีคลิปแบบว่าคลิปสัมภาษณ์เกี่ยวกับว่าผู้เข้าที่มาจะเป็นเกรซให้เรากับAF
ใช่ ค่ะ
กับเดอะสตาร์ด้วย
ค่ะ
เดี๋ยว
นะก็คือมีเติ้ลฮั่นเดอะสตาร์แล้วก็
ถูกต้อง
มีเติ้ลกระเป๋า AF
ถูกต้องเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะนำคลิปมาฝากกันโอเค
ค่ะใช่แล้วนะเพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าเป็นแฟนคลับของพวกเขาเดี๋ยวรอติดตามชมด้วยละกันนะคะแต่ว่าสำหรับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านก่อนนะคะ
ใช่แล้วครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
มาก
ขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะ
ครับขอบคุณ
ครับ
แล้วก็อย่าลืมนะคะติดตามรายการของเราได้นะคะกับการอัปเดตเรื่องราวของ
มาก
KPN Award แบบนี้นะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยสดๆแบบนี้ค่ะ 20:30 ถึง 3 ทุ่มค่ะ
ครับผม
สำหรับวันนี้
หมดเวลาแล้ว
ขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะ
โอเค
เนาะนะคะเอาล่ะไปก่อนละช็อตแล้วฝั่งนู้นสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
KPN Live สดแซ่บซี
สดแซ่บซี